วันนี้เรามา บันดาลศึก ที่เรา
เรนนิ่งฟอร์มดากอน
ใช่ใส่ลิงฟอร์มมา
ไม่ได้ไหนเลยก็ตัว
เอ้ย อย่างที่รู้กันดีว่า ศึกระหว่าง Dragonic Overlord Rebirth กับ Dragruler Phantom นี่แบบโอ้โหเป็นศึกที่แม่งมันมากในภาคลิงโจ๊กเกอร์ มันใช่ไหม ดูนี่คือ
งงงงเลย การเก่งมีไม่เล่น ไม่เข้าใจ อะไรก็ไม่รู้
โอเคไม่เป็นไรวันนี้เรามาคอนเทนต์ลองหน่อยอย่างที่รู้กันดีว่าภาควีมันก็ออกมาแต่ตอนนี้คือของไทยมันยังไม่ถึงเราก็มาข้ามอนาคตมาก่อนเผื่อจะเป็นวิทยาทานอีกสักหนึ่งรอบให้กับคนที่เล่นแวนไทยมาดูว่า
เลือกไม่ถูก
จะได้รู้ว่า Dragruler มันเก่งขนาดไหน
ใช่
ออกพร้อมกันคือต้องเก่งเท่ากันใช่ไหม
ใช่ เท่ากันเลย
โอเคมาเรามาทอยลูกเต๋าให้โชคชะตากันดีกว่ามา เรามาดูซิว่าเราจะสามารถจำลอง ภาพที่เกิดในอนิเมะได้หรือไม่เจอกูสองสองคีเออแต่มึงไม่ต้องฮิวฮิวนะ <laughs> ว่าโอ้ยออกมาแล้วห้ากูเอาเลย
หกไปแล้วกัน
โอ้ยเชี่ย
กูเอาเลย
เฮ้ยในเรื่องไอสัตว์เลยมันก็เริ่มก่อนนี่มาอ่าได้ได้ไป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 
เดี๋ยวสาม
กูยังไงดีวะเนี่ย เปลี่ยนสี
เฮ้ย สกูไง
สา ม อ่ะ อืมมา เริ่มกันเลยดีกว่าซูซึงาโมริเรน
หืม
Stand up the Vanguard ลิซาร์ดโซเยอร์คนโร
สวินรีเวนเจอร์
เฮ้ยมีอัศวินด้วยเหรอ
เพิ่ม ฟรีส
<laughs> โอเคเฮ้ยดีมาก
เขาเชิญจัว
ต่อเลยอือ
ตามสาวคนเริ่มก่อน
สัตว์
<laughs> ไล่เป็น
เป็น
ไข่หวา <laughs> คนนี้ลงมา
<laughs> มึงมีตัวนี้ด้วยเหรอซูซึงาโมริเรนไอ้เจ้ามึงไปเอาตัวของใครมา
ไม่รู้
เออ
ทำรันแล้วนะเปิดห้า
ไอ้เชี่ยไม่จั่วก่อนด้วย
เอ้ย
ยังไง
กูแบบนี้ตัวเริ่มจัวก่อนก็ได้ โธ่ไม่ต้องหาแล้วได้นะ เผื่อไม่เจอแล้วเนี่ย
เออดูสับกองเล่นสับกองเล่นไปเออสับกองเล่นไป
โอ้
เออสับกองเล่นไปสับกองเล่นไปสับกองเล่นไป
ย เอ๊ะ
เออเฮ้ยอะไร
เกียร์สามนี่ระบุไหม
ไม่ <laughs> ไอสัตว์อย่าบอกนะ
<laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สับกองเล่นดีกว่า
เฮ้ยสับกองเล่นว่ะ
ที่มือต้องทิ้งมืออีกเอ้ยไว้ที่เดิมดีแล้ว
เออ เอ้ย อ่ะ
อ่ะตีเลย
ยัง
ผ่าน
เอ้ยมาเข้า turn ฉันโดโร ฉันขอร้ายเป็น ดาก็ไนฮีชัด อ่ะจัวหนึ่งก่อน และเมื่อปรากฏตัวไม่มีอะไรต้องจ่าย counter blast แต่ไม่มี ชีวิตยากจัง มาไม่เป็นไรตีแปดพัน เออยังไงเข้านะ
เข้ามา
drive check critical trigger ไป
ไม่ชี้ป่ะ
จบไวๆไปเออเออโอ้ย
ดอซิเกอร์
เฮ้ย
โอ้ยอยากได้บินเนาอัศวินดำ
ผ่านเลย
ก็เทิร์นจัว
อือหือ
โอเค
อืมเกรดสองตัวนั้นหรือไม่เฮ้ย
หาถูก็ได้วะ หาถู โซบาสหนึ่ง
อือหือ อืมเฮ้ย
หาอะไรนะ หาเกตหนึ่งมาคอแถวหลัง
อ่า
มันจะหมดแล้ว
อ่า มาหรือไม่
ใคร
หืม
ใครมา
ตัวสุดรักของ Shadow Paladin มีหรือไม่ เฮ้ยแต่มึงไม่ได้ลงเอ้ยแล้วมึงไม่ลงแวนก่อน
ไม่เอา
เอาเหรอ ทำไมวะ
เดี๋ยวตายมือชุบได้ <laughs> อยู่ในโซนชุบได้หาคนถอยไม่ค่อยเจอ สิบแปด
เฮ้ยแต่มึงได้สองได้ถ้าเกิดลงมา
อืมไรเดียวพอ
เฮ้ย
ทิ้งมืออีก
ไอ้สัส hit skill ใช่หรือไม่
ใช่
เจอเข้า
ได้เลย
เออ
เจอเข้าไป
อย่า อดไปนะ แต่มึงเตรียมการบนมือพร้อมหมดแล้วกูรู้ใช่หรือไม่ใช่
อืม
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเอ้าไอ้สัตว์
ไปเลย <laughs> ผ่าน
เย้ยเอาเถิดจัว สัตว์ อืมมาร้อยเป็น
เป็น
Break Brace Dragon หลังจากนั้น skill ของ He Chat บอกว่าเมื่อโดน ride ทับ
ครับ
เปิด top ห้าหาเกรดสามหนึ่งใบขึ้นมือ
โอ้ดีจัง
ไงล่ะ มีป่ะมึงก็มีดิ ไอ้เชี่ยแต่ไปแล้วจะมีไม่ได้เหี้ยไม่มี
<laughs> เสียงนำ
มาเอ้ย อืม อ่ะลงมาไวเวิร์สไตโดฮา
ครับ
มึงมีตัวเยอะนะแต่ภาคจีกูก็มีเหมือนกันกูไปขโมยมาจากมาโมรุคุง <laughs> เมื่อลงมาจากมือจ่าย counter blast หนึ่ง หลังจากนั้นหาไวเวิร์นสไตการัน
อือหือ
หนึ่งตัว call มาได้ อืม ตีข้าง
ปล่อยเลย
เอ้ย เอาเว้ย ขีพลัง
สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
เออ
เนี่ยขอสองหมื่นเลย
ไงล่ะ ไป ตีไป อย่างไร
การสองหมื่นห้า
เอ้ยกาดด้วยว่ะเฮ้ยทำไมมันทุ่มทุนอย่างนี้ผ่านเลย
ไรเป็น
เฮ้ย
มอเดตดากอนไม่มีไม่มีมอเดต
<laughs>
รู้นี่
เฮ้ย
วางข้างๆก่อน
เฮ้ยไม่ลงแวนด้วยเหรอ อะ
ทำได้นะ
อือฮึ
สบัสหนึ่ง
แล้ว
แล้วก็
อืม
ยัสโซเหรอ
เออ
จากนั้นชุบ
จากนั้นทุบ <laughs> เออ
กลับมา
เออและ
นี่ และบวกห้าพัน สบัสหนึ่งยิงมึงยิงเอง
เลือกยิงเหรอ
เออ มึงเลือกเลยกูไม่อยากวุ่นวายด้วย
เย้อ่ะตัวหลังตัวหลังตัวหลัง
แล้วก็นี่ลงมา
เออ
ได้ฟอร์ส
เย้
<laughs>
โอ้ย ไม่ลงให้ข้างอ่ะไม่มีตัว
หมดแล้ว
<laughs>
รู้ไม่ได้ใช่ไหมอ่อนว่ะ รู้ไม่ได้ก็ตีกันเลย
อืม
ยี่สิบสาม สามเอ็ด
สามสิบเอ็ด
ไปที่แวนการ์ด
โนการ์ด เฮ้ยถ้าถือ เฮ้ยดีมากนี่ไงไป persona ride ตาหน้าหนึ่ง dam
ได้เลย
ชี้ไม่มี
skill hit
อ่ะฮะเออเชี่ยลืมเลยแม่งเอ้ย
เปิดสาม หารีเวนเจอร์ขึ้นมือหนึ่งใบ
มันไม่ใช่รีเวนเจอร์
เอาเหรอ
มันเป็นแค่บาร์เตอร์ดาร์ก
สวยแล้ว
ไม่ใช่บาร์เตอร์ดาร์กรีเวนเจอร์ นี่มึงยังอยู่ในยุค Limit Break เหรอนี่เรา
อืม
reset จักรวาลแล้วซูซึงาโมริเรน
จะได้ กลับไปตีได้ไหมเนี่ย
โอเคมา สิบห้ายี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
ตี
ทำอะไรได้นะมีอะไรอีกไหม
ไม่มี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 
ไม่มีตีแบนเลย
ไม่มีตี van intercept อืม
ผ่านดีผ่านเลยผ่านเลย
เออ อืม พอ turn จั่ว draw <laughs> นี่คือเกรดสามของกูกูได้รับพลังมาจากเพื่อนสุดที่รักของกู คือยังยัง
โดนครั้งหนึ่งอ๋อ
ยังไม่มา Dauntless Rise Dragon
เออได้เลยปะ
เออ ได้ฟอสก่อนเออยืมพลังพี่ว้ามาก่อนตาหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ว่าจะมาหรือไม่ หาสิรออะไร มีไหมเฮ้ย เจอกัน
สวยแล้ว สวยแล้ว
เดี๋ยวเมื่อกี้ลืม skill ตัวนี้เลยเมื่อโดน ride ทับ
ไม่มี
แต่ไม่เป็นไรมันไม่ได้โจยแล้วก็คือ retire หนึ่งใบไปลินเอาด้านหลังมีไป ไปไม่เอา
หมดแล้ว
เออ ลงมาเลย
หมดเลยเหรอ
ลงมา
อืม
เบรกเดดดากอน
อืม
อือหือ มา battle
อือ
ตีครั้งที่หนึ่งสองหมื่นสามว่าอย่างไรซูซึงาโมริเรน
เข้ามาเลยดีกว่า
เฮ้ยสอง drive first check heal trigger ได้ heal ด้วยเย้เจ
โอ้โหอะไรวะ
พลังให้กับ
เสียเปรียบสุด
ตัวนี้เฮ้ยเดี๋ยวพลังตัวเองดีกว่า หรือไม่
ๆเย่เย่เย่โอ้โหมือเยอะเลยนะ
มือแค่นี้ตัว
มือเยอะเลย
second check เชี่ยไม่มีหนึ่ง dam
หนึ่ง damage เท่านั้นไม่มี
เย้มันต้องมีมือมากกว่าสี่ใบถึงสัก
ลุกเลยลุกเลย
<laughs> สัตว์
ลุกเลยทิ้งลุกเลยเอาให้ตายตาเนี้ย
อ่านี้ สองหมื่นก่อน
โอ้โห <coughs> ทางโน้น
สองหมื่นสาม
สองหมื่นการ
อืม
การหมื่น
ถ้าตานี้มีการ retire มึงตอนที่ตีเสร็จสามารถระเบิดตัวเองจั่วหนึ่งได้
อืม
เออแล้วไม่ไม่ทิ้งไปไหมเออไม่เป็นไรมีมือไว้เผื่อเดี๋ยวไม่รอดตาหน้าเออ dam แค่นี้รอดอยู่เลยอ่ะยี่สามตี van เลยเสร็จไหม เฮ้ยเข้าเลยว่ะเฮ้ย
ไปซะแล้วหนึ่งคน
เออเหมือนเดิม ตัวหนึ่งผ่านเลย
เทิร์นจัว
อือฮะ
อะไรเนี่ย
ไหน
ฮะ
ลอสเบรกไลเฮ้ยยังอีกเหรอ <laughs> ยังยังขี่ตัวเองอยู่เลย เย้ยยัง break ride เหมือนเดิมงั้นเหรอ
อืม
เออ
ตาถู
อือ
สบัดหนึ่ง
เออ
หาเกตหนึ่งมา
อืม เฮ้ยเพื่อความสมดุลเนี่ย
ครับ
เออตอนนี้มีสี่ dam ใช่ไหมมึงก็ควรจะทำให้กูได้สี่
ครับ
dam เหมือนกัน
ไม่งั้นแหละ
สัตว์
แวนตีแล้วผ่านทีม
เอาดิออกขี้ๆนะแวนทีขี้ๆโอเค เฮ้ยแหวนตีใช่หรือไม่ เฮ้ย
สองหมื่น
ตีก่อนมาสองหมื่น หมื่นเดียวก็อยู่ อ่ะให้หมื่นหนึ่ง อืม ให้มึงหาไป
ตีเลย
โนการ์ด
ระบาดหนึ่ง
เออ
ลุก
เฮียแค่หนึ่งก็ยังลุก โอเค อือฮึ
โนการเหรอ
เฮ้ย มอสเคเลตแห่งความว่างเปล่าเฮ้ยสัตว์เอ้ย
ฮิว หนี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 
อ่ะ หนึ่งแดม
หนึ่งแดมเท่านั้น
เอาเฮ้ยดอ ดอล่างเดี๋ยวไหมดอบนก็ได้ดอบนเออ เราจะเลี้ยงไว้ก่อนเออ
หาก่อนหนึ่ง สองสาม โอ้ยดิวเจอรอดไป
เฮ้ย
สามหมื่นไป
อ่าสามหมื่นเข้ามา
สามหมื่นดิ
เข้ามา
เฮ้ย limit break หรือเปล่าเนี่ย
เอ้ยโอ้ย เอ้ย
กันไหวไหมเนี่ย
คืออะไร
skill
เออ
ตายเพราะว่าเรียกมาจากคนนี้
อ่ะอืม
ตายจาก effect soul blast หนึ่ง
ไอ้สัตว์เลือกอ่ะ
เสร็จแล้ว ฟิวไปซะ
ทำได้เยอะ
อ่านเลย
เฮ้ย สุดยอดมันไม่ธรรมดาจริง Stand and Draw มึงคิดว่ากูจะรีบอย่างนั้นเหรอ ปกติคือไอ้เหี้ยมึงต้องลง Dragruler Phantom ลงมาก่อนแล้วกูค่อยลง Rebirth ของกู
แล้วก็รอดิรอรอ รอรอเดี๋ยวกูลงให้ ข้างหน้ากูลงเลย
จริงปะ
จริงเพื่อน
จริงเปล่า
จริง
คนแบบนี้เชื่อถือได้ไหมนี่ อืมกูยังเชื่อมึงอยู่ไปดอนเลตอีกหนึ่งตัว ยืมฟอสมึงด้วยไหมเดี๋ยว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 
บอลหมด
เดี๋ยวฟอสไม่พอ กูเอาฟอสของกู
Energy Force เลย
Energy Force อ่ะดอนเลตบอกว่าถ้าเกิดมีตัว ride ทับก็คือมันจะได้ skill auto ของตัวล่าง
อือฮึ
อืมก็คือถ้าเกิดตาเนี่ยกูอยากจะลุกกูทิ้งหกใบลุกสองทีได้
ฮะ
<laughs> ฝากมือไปก่อนตีทาถู
ไม่กล้าเว้ย
เออสองได้เยี่ยอ้าวคีมีคีมาแล้วอ่ะคีพลังแวนเลย
ลุกมาเลย
ลุกดีไหมลุก
ทิ้งเลยนะ ทิ้งไปเลย
ทิ้งสามใบ หนึ่ง สอง สามใบ มา อีกหนึ่งที จริงๆลุกได้อีกทีนะเนี่ยมีคีแล้วตีแวนแม่งเลยอะ สี่สิบสามสองคีเออ
สี่สิบสามแน่
เออ
สิบสามเท่า
สี่สามเท่า เฮ้ย
สิบ ห้า
ชาเสพสองลูก
อืม
โอ้โหไอ้สัตว์เชี่ยลุกอีกดีไหม
เอามาเลยมาเลย
ไม่แล้วก็ได้ไอ้สัตว์ ผ่าน มาเอ้ย
โทเทิร์นจัว
เออ
แข่งแรกเป็นใครนะ แต่ว่าถ้าเกิดไอตัวนี้ถ้าลง บัตเตอร์ดาร์กไม่ได้ฟอร์รัสถูกป่ะ
ถูก
แต่งเฮียอะไร
มึงหลอกกู มึงไม่ตามบทใจดิ
ก็มันไม่ได้ฟอร์นะ
<laughs>
มันได้ฟอยกูลง
กูอุตส่าห์ดองไว้ตาหนึ่งเนี่ยอุตส่าห์ได้มาแม่งกูลงไปแล้ว เอ้ยอ่ะแล้วแต่เลยปะยังไงก็ได้
ไม่แปลงร่างสักที ไม่แปลงร่างสักทีนะ
คนแบบนี้
แรงก่อนแล้วกัน
เฮ้ย
แม่งเอ้ย
บ้าเอ้ยไม่เล่นตามบทอ่ะคนอย่างมึงอ่ะ
ขอเลยงั้น
เออ
มาคาเลตเปิดเจ็ดหา
ไปไม่เจอไอ้สัตว์เอาวอลเด็ดขึ้นไป
สักตัวเถอะ
เอาวอลเด็ดขึ้นมือไปวอลเด็ด
หาใครได้บ้าง
เออแปะ
ไม่มีใครเลย ไม่มีใครชื่อนั้นสักคน
สมน้ำหน้าแล้วเกิดมึงรีบแปลงร่างอ่ะเออแต่ที่รีบแปลงแล้วแบบว่าถ้าเกิดมึงเอากูไม่ตายหรือกูตีมึงไม่ตายมึงค่อยเปลี่ยนมาโมมอเด็ดเออเล่นตามเกมปกติก็ได้แล้วโอ้ยแม่งไม่คอนเทนต์เลย
หาใหม่ดิ
ไอ้สัตว์เลย คนแบบนี้ เออ
เจ็ดตี
อืม
ที่กองก็ได้วะ
เฮ้ย
เอาขึ้นมือรีไทายอีก
สมหน้าเออ ไปหนึ่งตัว อืม ไป มีอีกไหม
สามเว็บหวานเลยกูทีนี้
เอาสาม wave เฮ้ยอะไรคือสาม wave มีอีกตัวมาลงมา
เฮ้ย
จะลงก็ลงมา
มันไม่ติดรีเวนเจอร์ไว้ใส่เลย
<laughs> น่าสงสารขนาดบัตเตอร์เบดยังมีบัตเตอร์เบดซีเกอร์นะ
ลงไปเลย
<laughs> ซัด สามสาม
เอ้า สามสิบสามแวนการ์ด
เย้มันจะมีป่าวะ พี่ตาย โนการ์ด
ไปเลย first check คือฮิว
เฮ้ยไม่ได้ฮิว
โอ้โหไม่ได้ฮิวอีกอะไรวะ
ไม่ได้ฮิวเออ
อันนี้แล้วกัน
เฮ้ย
โอ้
ดอไป
ไม่ดีเลยตัวหนึ่ง
อืม กาดยากอยู่ดี
ตายหนึ่งลูก
หนึ่งแดม เฮ้ยดอนเลตอีกเยอะ ห้าแดมแล้ว อันติเมตเบรก
สามสิบสาม
สามสิบสามยี่ห้า
เป็น สามสิบสามเท่ากันขอยี่ห้า
โอ้โหไอ้เหี้ย ไอ้สามหมื่นเลย
อ่ะ
ไอ้สัตว์นี่กูจะตายแท้แล้วนะเฮ้ยโนกูจะเอาเนี่ยทีเดียวแหละไอ้สัตว์จากสามไปหกมึงเจอกู
หาเลย
Stand and Draw ท่ามกลางไฟโลกันที่เผาผลาญทุกสิ่งจนมอดไหม้มีบางสิ่งฟื้นคืนชีพขึ้นมาจากความตายคืนชีพมังกรแห่งเพลิงโลกัน Dragonic Overlord The Rebirth แล้วจากนั้น skill Break Ride ทำงานของไอตัวนี้บอกว่าถ้าเกิดถูก ride ทับจะได้ skill auto ทุกอย่างของมัน ก็ <laughs> คือได้ skill ทิ้งสามลุกด้วย
สามที
<laughs> ลงมาใน Force Energy Force ของกูอ้าวเฮียไม่ใช่ Quick Shield เฮ้ยกูลืมไปกูต้องมี Quick Shield นี่หว่าไอสัตว์
โอเค ให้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  ให้ตอนนี้แหละ
<laughs> สไลด์ <laughs> ตั้งนาน บ้าเอ้ย มาโดฮาออโตบัสหนึ่ง อืมไม่ต้องห่วงเลียกูไม่ตีมึงแน่นอนกูสัญญาว่าเลียจะไม่ตีมึง เลียกูจะไม่ตีมึง
ตีเถอะ เอาเรือตี
เฮ้ยเฮ้ยกูก็ถึงกระบดมือเหมือนกันนะเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ยลงมา
เฮ้ย
คาร์บัสหนึ่งโซบัสหนึ่ง อ่า หลังจากนั้นจั่วหนึ่งใบดีทาย ไอ้สัตว์แถวหลัง ลงมาล่างไปหอบทา อีกตัวอีกตัวเฮ้ยเฮ้ย
หล่นจังวะ
อะไรอย่างนี้กัน ตัวนี้ ไอ้เหี้ยจะตัวไหนก็ฆ่าแล้วกันลงมาฮิวกู กูต้องทำแบบนี้แหละ Battle Lock
เอา
มาล็อกทุกตัวดังนั้นตี soul blast หนึ่งยิง rear สองใบ
เอ้ยเมียกูด้วยนะ ไป
ตีทั้งหมดเท่าไหร่สี่สิบสาม
เข้ามาเลย
สองได้ one
โอเค
two ฮิ ตานี้กูจะมีคี
โอ้ไม่โอ้ไม่ไม่นะ
ผลลัพธ์ของการที่มึงไม่ขึ้นยังไงอ่ะดังนั้นตีเสร็จ
ไม่
counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบไปเลย quick shield กูไม่เอาก็ได้สัตว์ สองได้ พี่ว่าไงห้าสิบสามสองคี เออ
พี จี ไป
พี จี เหรอ First check อือ second check ไอสัตว์ฮิวได้ฮิว หนีจ้าเฮ้ย มังกรเพลิงที่คืนชีพขึ้นมาอีกครั้งอ่ะ
เออเออเออทิ้งสาม
เออ <laughs> ยังยัง
ยัง
จะเปลี่ยนทุกกฎเกณฑ์ให้กลายเป็นธุลีด้วยเสียงคำรามแห่งอัคคี Limit Break มันบอกว่าตอนที่มันโจมตีเสร็จและถ้าเกิดกูมีล็อกการ์ดห้าใบและมี damage สี่ขึ้นไปกูสามารถทิ้งการ์ดสองใบเพื่อ stand ได้ทิ้งการ์ดในมือสองใบ ยังไม่พอได้อีกหนึ่ง force
มีไหมเนี่ย
เอ้ามีอีกไหม
ฮะทิ้งสาม
แต่กูจะทิ้งดีไหมเนี่ยไอสัตว์เฮ้ยแต่ต้องเอาให้ตายแล้วมึงจะตายว่ามี พี จี วะ พี จี กี่ใบนะ อาตีก่อนมีอีกใบ ไอสัตว์ มีอีกใบปะวะ สิ่ง first check เอ้ยไอสัตว์
มาเลยพักพวก
เย้ย
พักพวกอย่าไปกลัวดิวะ ขั้นนี้แล้ว Final turn
กูยังไม่พูดกูยังไม่พูด ไอ้ตัดไข่ตัวที่กี่ใบป๊อตจังเลยวะเย้ยยังไงดีวะ
Final turn ดิพวกเอ้ย
เฮ้ย
เป็นสองใบพอดีเลยนะ
สัตว์เลยสามใบเลยวะ สามใบเลยนะกูจะเป็นไคโทจิกิ ที่ป๊อตหรือสู้ดิ มีสองใบเดี๋ยวพีจีมึงกี่ใบวะสัตว์จำไม่ได้ด้วย ไหนนะมีเปล่ามีเปล่ามีเปล่า
ไหนมีหนึ่ง
หนึ่ง
ไหนมีสอง
เหลือไปเดียว เออ เปลวเพลิงอ่ะจะกลืนกินตัวเองแล้วลุกโชนไม่จบสิ้น ทิ้งสามใบ
เฮ้ย
เออ สแตน ยังไง
เข้ามา
มึงอ่ะ มึงอ่ะ เออ ฮิวเฮ้ยไอสัตว์ อีกหนึ่ง
อีกหนึ่งเอา
จะมีไหมโอ้ยากเลยยาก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 เฮ้ยไอ้สัตว์ไอ้พ่อมึงอ่ะ
เดี๋ยวมันฮิวไป
ไอ้เหี้ยแล้วทำไมกูไม่คิดคีแบบในอนิเมะ ทำไมมึงคิวคิว
พักพวก เฮ้ยพวก พวก
ไอ้สัตว์
ฉันนะ
ฉันเหี้ยอะไร
เชื่อจริง
ไอ้สัตว์มึงสมควรจะตายแล้วมึงหิวหิวกูจริงๆกูต้องขี้ขี้กูต้องชนะไปแล้ว
กูไม่ตาย
ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เย้ย
เข้าไปเถอะจัวกูไม่ตาย
ไอ้สัตว์
ไปเลย
ว่าเอ้ยมาสู้สุดใจ
ลุกได้ข้างเดียวอีกเลยเนี่ย
เอ็มลงมา skill
ทำมันได้ปะ
อืม บอกว่า ลงมาถ้าเกิด ride จากรีเวนเจอร์ก็คือ
อะไร
เอารีเวนเจอร์หนึ่งใบ
จาก
ใน deck call
อุ๊ย
อืมถ้าเกิดอีกฝ่าย damage สี่หรือต่ำกว่า soul blast มอเดตยิงหนึ่ง dam
อุ๊ย คอใครดีนะ อุ๊ยถุย
ไอ้สัตว์เอ้ย
อุ๊ย
อุ้ยอะไรโอ้ยไอ้สัตว์
อุ๊ย อุ๊ย
มาเลย
อุ๊ยตายแล้ว
ไอ้เย้ยเล่นมึงแก้กรรมตัวเองอะ
อุ๊ย
ไอ้เย้ย
อย่างนี้แหละ อันนี้อุ๊ยสบัดหนึ่ง
สัตว์ เออ
อุ๊ยสบัดหนึ่งสบัดหนึ่งอุ๊ย
ไอ้สัตว์
ไม่ใช่เขาบังยัสโซอ๋อนี่นี่โซบายก่อนอ่า
ทำไมกูไม่ออกคีคีคีข้างไอ้สัตว์
คนนี้ยัสโซอ่าคนนี้ยัสโซคนนี้ยัสโซอ่าอ่าชุบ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 
ไอ้เหี้ย
ชุบอ่าอ่าอ่าชุบอ่า
เฮ้ยไม่ soul blast มอเดตเหรอ
เดี๋ยวเขายิงยิงเมื่อไหร่ก็ได้
เออไม่มันเมื่อ ride ลงมา
เอาเลยเหรอ
เออ
ต้องทำไงนะโซบายโมเดล
soul blast มอเดตใช่
อ่าไป
หนึ่ง dam
ปิ้ว
damage เฮียไม่มี
เป็นบอร์ดด้วยเหรอ
สัตว์
สงสารนะเนี่ยสงสารนะ
สาตีสามเมตรพอมาเฮ้ยมึงตามบทมึงต้องแพ้กู
เออตามบทกูชนะมึงแล้วเนี่ย
เออ
บทกูบวกห้าพันด้วยเอาจากคนนั้น
โอ้โห
สกิล
โอ้โหไอ้สัตว์
เบาเกินไป
เฮียมึงครบสูตรเลยนะ
คนนี้ดิ
โอ้ยเฮียมึงหลอกกูไอ้สัตว์มึง sentinel ใบสุดท้ายคือใบนั้นเฮีย สัตว์ เป็น
ยี่สิบแปดสามสิบสามแมนขาด
สามสิบสามเหรอบวกอะไรอีกไหม
ไม่มีแล้วไม่น่ามี
เออว่ะ สามสิบสาม กูมีพลังซ้ำจัง ฮิวสองหมื่นห้าพันยี่ห้า
เฮ้ยไม่สั่งจำมาจากไหนเนี่ย
เออ
อ่าเอาไปอีกสามหมื่นห้า
ไอสัตว์ พีจี
ตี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 
พอแล้วใช่ไหม
มันต้องใช้เลยป่ะ
ใช่
ใช้เลยเหรอเขาจะบัสหนึ่งโซบัสหนึ่ง
อืม อืม โซพอหรือไม่โซพอเชี่ย
กัดแม่งเลยเรื่องเรื่องของนี้กัด
เออ เออ
ลูก ลูกบวกคนละหมื่นดึกดึกดึก
อืม พี่จี กูจะมาลุ้นฮิวของกูบ้างฮิวกูไปสองใบเออพอไม่มีคีย์ให้มึงละเออ ไปนั่นเถอะไอสัตว์
โอ้บัตเตอร์ดาร์กตีด้วย
เชี่ย
ไม่ต้องถึงมือบัตเตอร์ดาร์กหรอก
ไอสัตว์
สี่สิบ แม่งเอ้ยไอ้สัตว์
เอ้ยฮิว ฮิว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 มามา มา เดี๋ยวนะ หนึ่งสอง
เฮ้ย
สาม
เอาครบปะเนี่ย อีกหนึ่งนะ
หมดแล้ว ซาดา โอ้ยเหี้ยตัวสุดกากไอ้เหี้ยชนะกูได้ไงเนี่ย สัตว์
ชนะดินี่ไง ไม่ชนะได้ไงอ่ะ
มึงแก้กรรมเหรอซูซูงาโมริเรนไอ้บ้าเอ้ยขี้โกง มึงต้องตายไปแล้ว
เล่นตามบท
ปวดที่
บทกูคือได้ดับอยู่ไง
แล้วไหนคิกกี้กูคิกกี้กู อยู่ไหนเรา บ้าบอที่สุด
รอดได้ไงวะเนี่ย
เออเชี่ยกูนั่นน่ะติรอดได้ไงวะสัส